จ้าเอ สวัสดีทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง BOONCHU ครับ แล้วก็วันนี้ก็เดินทางมาสู่ อี พี ที่สี่แล้ว เป็น day ที่ สี่สิบเอ็ด ของน้องแคทเปอร์แล้ว ก็รับน้องมาวันตอนนั้นน้องอายุ สามสิบ วัน ตอนนี้อยู่ที่ สี่สิบเอ็ด วันแล้วนะ เราก็นับหมด ก็คือตอนนี้น้องอายุอยู่กับเราได้แค่ สิบเอ็ด วัน แต่มันรู้สึกเหมือนนานมากเลยใช่ไหมทุกคน นั่นแหละ แล้วก็ น้องก็มีอาการเป็นก็อดซิลล่าตลอดเวลาเลยนะ ไม่รู้ว่าเรา เราก็ไม่รู้ว่าเราจะ ทำอะไรได้เนาะมันมันอ้อนมากเลยอะแต่ว่าโอเคมาเข้าเรื่องดีกว่า วันนี้นะเราเราก็มี challenge challenge หนึ่งมาลองทำดู ไม่รู้ว่าทำไปอะจะ สำเร็จไหมหรือว่าหรือว่าจะไม่สำเร็จหรือว่าเอ่อเผื่อให้เพื่อนๆที่ที่คิดว่าอยากจะเอ่อสนใจเลี้ยงน้องอะไรอย่างเงี้ยก็ ดูเป็นแนวทางแล้วกันเนาะเรามาลองทำการทดลองสักอันหนึ่งง่ายๆก็คือทุกคนสังเกตไหมว่าเวลาที่เราเราจะเลี้ยงนกเนี่ยความคิดแรกของทุกคนเลยคืออะไรอ่ะก็คือความคิดแรกเลยนะเราเชื่อว่าทุกคนน่าจะคิดว่า สกปรก อืมก็คืออื้อเนาะ เขาก็พูดกันว่านกอื้อไม่เป็นเวลานกอื้อสกปรกอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราจะบอกให้นะทุกคนว่าจริงๆแล้วมันคือความที่เราไม่เคยเลี้ยงหนึ่งมันทำให้เกิดความเข้าใจผิดเนาะก็คือสมมุติว่า เราเลี้ยงสัตว์เนี่ย สัตว์เลี้ยงเนี่ยที่เราเลี้ยงเนี่ยกับสัตว์ที่มันอยู่ตามที่สาธารณะอย่างเช่นเวลาเราไปวัดแล้วเราเจอนกเราไปไหนแล้วเราเจอสุนัขจรจัดอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเขาก็จะหากินเองไม่รู้แหละอะไรเขากินได้เขาก็กินหมดแน่นอนครับมันทำให้อื้อน้องสกปรกอาจจะมีเชื้ออาจจะมีแบคทีเรียหรือไวรัสปนเปื้อนในในนกพวกนี้หรือว่าสัตว์ปีกสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมทั้งหมดแหละแต่ว่าทีเนี้ยเราจะบอกว่าจริงๆแล้วอ่ะคือจากที่เราเลี้ยงมานะ อยู่กับเรามาสิบกว่าวันอ่ะเราไม่ได้รู้สึกว่ามันสกปรกขนาดนั้นเพราะว่าหนึ่งคือสิ่งที่น้องกินเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ที่เราเลือกเราก็เลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้น้องแล้วก็เรื่องของการตรวจโรคกักกันโรคนะเราทำหมดแล้วก็คือตอนนี้น้องปลอดเชื้อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็เหมือนสัตว์เลี้ยงในบ้านชนิดอื่นไม่ได้ต่างจากหมาแมวอะไรอย่างเงี้ยอืม ก็ประมาณนี้เราก็เลย เราแล้วแล้วเราก็จะเห็นว่าอื้อน้องเนี่ยมันก็ก็ไม่ได้ดูสกปรกอะไรเลยเหมือนมันไม่เหมือนเอาอย่างนี้มันไม่เหมือนนกที่อยู่ข้างนอกที่เขาหากินเองอะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าใครเคยนกเจอนกที่อื้อใส่รถ ทุกคนจะเห็นเลยว่ามันแบบเป็นน้ำเหลวขาว ถูกไหมบางบางตัวก็แบบเยอะบางตัวก็น้อยอะไรอย่างเงี้ยซึ่งซึ่งนั่นคือเขาหากินเองตามธรรมชาติเนาะเขาได้อะไรเขาก็อื้อออกมาเป็นแบบนั้นอาจจะมีเชื้อโรคแน่นอนเพราะว่าเขากินอะไรทุกอย่างที่เขาหาได้เออแต่ว่านกแบบเนี้ยมันไม่เหมือนกันละเออเวลามันอื้อออกมาเนี่ยมันก็จะสังเกตได้ทีนี้ คำถามต่อไป ก็คือ คือ แล้วถ้าเราจะฝึกให้น้องอ่ะอื้อเป็นที่ อื้อเป็นเวลา เราจะทำยังไงได้ เราก็ ไม่จริงๆอ่ะเราเราไม่รู้นะแต่เราคิดเองเราก็คอยดูเอ่อ YouTube ช่องคนอื่นมาอะไรเงี้ยเราก็จะเห็นว่าเขาฝึกกันประมาณนี้ส่วนเราอ่ะเราก็จะฝึกในแบบของเราเริ่มต้นคือเราต้องรู้จักนกเราก่อนนะเดี๋ยว เดี๋ยวตอนเนี้ยมันเที่ยงละน้องเริ่มหิวแล้วเริ่มโวยวายแล้วก็คือ เดี๋ยวเราจะเก็บทำความสะอาดกรงทั้งหมด ในในเนี่ยในเนี้ยทั้งหมดเลย ว่าเราไม่ให้เหลืออื้อเลยนะแล้วเราก็จะให้อาหาร ให้ให้ข้าวน้องทีนึงเสร็จแล้วเราก็จะ มานั่งดูว่า เอ่อเวลาน้องอื้อเนี่ย น้องอื้อติดต่อกันระยะห่างเวลาคือกี่นาทีอื้อหนึ่งครั้งกี่นาทีอื้อหนึ่งครั้งอ่าเราก็จะได้จับเวลาถูกว่า อ่า เวลาที่ น้องจะอื้อปุ๊บเราก็จะเอามาใส่ ใส่ใส่ในใส่ในตู้กกเนาะเออก็เพื่อให้น้องอื้อก่อนแล้วก็ถึงจะเอาออกมาอ่ะทีนี้เราจะได้รู้สมมุติว่าเวลาเวลาเราเอาเขาไปเที่ยวหรือเอาเขาออกมาเล่นจากตู้กกเนี่ยเราตัวเราเองนะเราจะเกิดการระแวงเพราะเราก็ไม่ได้อยากโดนนกอื้อใส่ถึงมันจะเป็นที่เรารักอะแต่ว่ามันมันเป็นเรื่องของแบบเออเสื้อผ้าเราอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่อยากให้มันเลอะเนาะแต่ถามว่ามันเป็นเรื่องปกตินะที่มันจะอื้อ นกอาจจะไม่ได้อื้อตรงเวลาทุกครั้งซึ่งนกแต่ละตัวก็ไม่เหมือนกันอายุอ่าน้ำหนักสิ่งที่กินเข้าไป มันมันเป็นปัจจัยหลายอย่างที่ทำให้นกไม่ได้อื้อตามเวลาแต่อย่างน้อยเนี่ยเราจะพอพอเขาเรียกว่าอะไรเราจะพออนุมานได้ว่ามันประมาณนี้ อ่าแล้วเราก็จะลองค่อยๆฝึก ให้เขารู้ว่าเขาต้องอึ ถึงเวลาละเขาต้องอึเออ ก็ประมาณนี้ทุกคนอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาลองเริ่มเลยละกันไม่รู้นะว่ามันจะสำเร็จไหมอะไรเงี้ยก็ขอเป็นกำลังใจให้หน่อยฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะแล้วก็แคทเปอร์ครับ วันนี้เราจะ ลองดูเนาะ โอเคไหม ดูดิมันจะกินอยู่แล้วอ่ะมันจะกินผมแล้ว ตอนเนี้ย โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเริ่มเลยโอเคเดี๋ยวเราลองเช็คก่อนนะว่า ว่าน้องเอ่อ สามารถกินได้หรือยังตอนนี้เราจะก็คือ เราจะให้น้องอ่ะเอ่อกระเพาะโล่งเลยเนาะไม่ไม่ให้แบบมีเพราะว่าเราจะได้วัดได้จริงๆ วิธีเช็คก็คือจับตรงนี้นะ จับตรงกระเพาะน้องอ่ะ กระเพาะพัก เขาเรียกกระเพาะพัก ก็จะเห็นได้ว่า เออ มัน มันฟีบหรือยังอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เดี๋ยว ขอเก็บอื้อก่อนหนึ่งรอบ เพื่อให้รอบต่อไปก่อนที่จะจับเวลาจริงเนี่ย มัน มันไม่มีอะไรตกหล่น อาจจะต้องใช้เวลานิดนึงนะทุกคนคลิปเนี้ย แต่ว่าก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะ อะไรจ๊ะ อะไรจ๊ะ ตอนนี้อื้อน้อง สุขภาพ เอ่อ ไม่ ไม่ดีเท่าไหร่นะทุกคน คือ ตอนแรกที่เริ่มรักษาที่เริ่มกินยา น้องอื้อสวยมาก เนี่ย เดี๋ยวเอารูปแปะให้ดู น้องจะอื้อประมาณเนี้ย อืม ก็ ตอนเนี้ยมีอื้อแบบนี้บ้าง แล้วก็สลับกับอื้อเหลวเนาะ อืม แล้วก็อย่างนี้ทุกคน เรื่อง เรื่องอาหารน่ะ คือตอนเนี้ย ในบ้านเราเนี่ยนะ เขาใส่ใจเรื่องอาหารมาก ในวงการที่เขาเลี้ยงนกกันเนี่ย ที่สังเกตเลยนะ เขาถึงขั้นที่สมมุติว่าเอาง่ายๆนะ เดี๋ยวเราทำตัวอย่างให้ดู สมมุติว่านี่คือ คือธัญพืชเนาะที่ให้นก กิน เชื่อไหมว่าเขาเอาออกมากางแบบนี้เลยนะ แล้วเขาก็คัดเม็ดที่เสียเนี่ยทิ้ง อย่างนี้เลย เขาคัดเม็ดที่เสียทิ้งอย่างเงี้ย แล้วก็เพื่อ เพื่อให้นกอ่ะได้อาหารที่ ที่ เอ่อ เม็ดเมล็ดต่างๆเนี่ย ธัญพืชที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ แล้วธัญพืชพวกเนี้ยต้องไม่เป็นดัดแปลงพันธุกรรมด้วยนะ เขาก็ต้องไปหามา ซึ่งมันมีราคา แล้วมันก็แพงมากทุกคน แล้วก็ในสมมุติว่าใน ใน ข้าวอะไรพวกเนี้ย มันจะมีฝุ่นข้าวเนาะ อ่ะ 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 ยืน ยืน อ่ะ ใน ในข้าวเนาะ มันจะมีฝุ่นข้าว มี มีเศษฝุ่นน่ะ ธัญพืชอ่ะ ตอนที่เขาสีออกมาบางอย่างในกระบวนการผลิตหรือว่าเอาออกจากฝักอะไรอย่างเงี้ย มันจะต้องมีฝุ่นของมัน เอ่อ เขาร่อนด้วยนะทุกคน เขาจะเอาอย่างเงี้ยไปร่อน เนี่ย ไปร่อนเลย เอาฝุ่นออกเพื่อให้นกเนี่ยได้ของกินที่สะอาดถูกหลักอนามัยของน้องนะ บางอย่างเนี่ย อย่างเช่นดอกบานไม่รู้โรยอย่างเงี้ย อ่า ก็ต้องแบบปลอดสารพิษ ต้องไม่ ส่วนใหญ่เขาจะไปหาดอกบานไม่รู้โรยป่าอะไรอย่างเงี้ย แล้วอย่างให้สะอาดเขาก็อบแห้งเข้าไปอีกอะไรอย่างเงี้ย คือ คือ เราบอกได้เลยอะว่ายังไงก็ช่างอะมันสะอาดมาก สัตว์เลี้ยงแบบเนี้ย ผมว่ามันมันเราว่ามันอยู่ที่มุมมองอะแต่ละคนอะว่าทัศนคติที่มีต่อต่อน้องอะมันเป็นยังไง เนี่ยน่ารักขนาดเนี้ย ใครจะ ไม่รักได้อะ ก็เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวตอนนี้เราเก็บ อื้อไปได้ประมาณนึงละน่าจะ เหลือน้อยหรือ หรืออาจจะหมดแล้วนะ เพราะว่าตอนนี้ใช้ตามองไปเนี่ย ไม่เจอละ ก็ อยู่หรือยังครับ แอดเปอร์ครับอ่าให้ให้ให้ หาทุกคนหน่อยอาเต้ อาเต้ อาเต้ ดึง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  อ่ะทำอะไร เนี่ยอย่างเงี้ยทุกคนเราก็ระแวงนะบางทีอ่ะเอาออกมาอย่างเงี้ย เราด้วยความที่เรามือใหม่เนาะเราไม่รู้หรอกว่าน้องจะอื้อตอนไหนอะไรอย่างเงี้ย เออ แล้วเราก็เป็นมือใหม่จริงๆที่ถึงไม่ใช่ว่าแบบว่าอุ๊ยโอ๊ยนกอื้อไม่เป็นไรนะอะไรอย่างเงี้ยมันมันมันก็ไม่อยากโดนอ่ะเพราะว่าเราก็ไม่ได้อยากต้องลุกไปล้างหรือหรืออาบน้ำใหม่หรือซักเสื้อผ้าใหม่เดี๋ยวนั้นเลยอะไรอย่างเงี้ยเออก็ก็จะพยายาม เอ่อให้มันเข้ากับ ไลฟ์สไตล์ของเราเนาะ อ่ะก็อย่างนี้ก็ประมาณหนึ่งละเดี๋ยว เช็คหน่อยเช็คหน่อยเช็คหน่อยก้มหัวอย่างเดียวเลย อืม ตอนนี้กระเพาะพักก็ ก็ว่างๆนะจริงๆกินได้แล้วล่ะ แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวพอหลังจาก จากป้อนข้าวเสร็จเนี่ยเออเราจะ ทำการ ให้น้องอื้อก่อนหนึ่งครั้ง แล้วก็จะเริ่มจับเวลาเลย ว่าแต่ละครั้งเนี่ยจะห่างกันแค่ไหน ประมาณกี่นาทีอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าคนเลี้ยงนกส่วนใหญ่เขาจะรู้เลยว่านกสมมุติว่านกที่ไม่ได้ถูกฝึกมาให้อื้อเป็นที่ เราก็ไม่ได้คิดว่าจะให้นกอื้อเป็นที่ขนาดนั้นนะอาจจะไม่อยากไปฝืนธรรมชาติอะไรมากแต่ว่าอย่างน้อยให้เรารู้ใช้ชีวิตร่วมกันได้อย่างเช่นสมมุติว่าเรารู้ว่าสิบห้านาทีอื้อทีหนึ่ง เราก็จะทุกสิบห้านาทีเราก็จะเอามาให้อื้อก่อนแล้วเราก็ถึงจะเอามาเล่นได้เนาะ อืมประมาณนี้ ก็ เดี๋ยวลองดู แต่ตอนเนี้ยหิวหรือยังจ๊ะ อ๋อหิวแล้วเหรอ แคทเปอร์ หิวหรือยัง หิวหรือยังครับ เดี๋ยวไปเอาข้าวมาให้น้องกินก่อนนะจ๊ะเดี๋ยวเจอกัน โอเคเดี๋ยวขอเวลาป้อนข้าวน้องก่อนนะครับ เจอกันครับ โอเคทุกคน เราจะเริ่มให้ข้าวแล้วนะ แต่ว่าตอนนี้ให้ยาก่อน เราก็จะฝึกคอแบ็กไปเลย เริ่ม เช็คก่อน เดี๋ยวเรามาเช็คกันก่อนมา ว่า ในรังมีอื้ออีกไหม อ่าตอนนี้น้องอื้อแล้วนะหนึ่งคือตอนเนี้ยเริ่มจับเวลาแล้วนะ นี่นะ น้องอื้อไปแล้ว ตอน โอเคทุกคน เราอยู่ตรงนี้นะ ก็คืออย่างนี้ ตอนนี้เรา เรา เสร็จละ แล้วเรา เริ่มจับเวลาละ ตอนนี้ผ่านมาประมาณ สิบห้าวิ ไม่ หนึ่งนาที หนึ่งนาทีแล้วนะ เออ ก็คือทุกคนช่วยกันดูนะ เดี๋ยวเราจะปรับภาพให้มันเร็วขึ้น แล้วก็ช่วยกันนับนะว่ากี่นาทีอื้อเท่าไหร่ ไปเริ่ม เอาใหม่ โอเค ทุกคนเราให้อาหารเสร็จแล้ว แล้วเราก็ฝึกน้อง call back แล้วเนาะ ตอนนี้คือ เวลาที่เราจะเริ่มทำ quest ของเราเนาะ ก็คือเราจะจับเวลาแล้วว่า ตอนเนี้ยน้อง น้องกี่นาทีถึงจะอื้อ นับจากตอนนี้เลยนะ ก็คือเริ่ม ที่เวลาเราจะเริ่มที่เวลา อ่า สองนาที เริ่มเริ่มตอนนี้เลย เวลาก็จะอยู่ตรงนี้ทุกคนก็จะดูเอา แล้วทุกคนช่วยกันดูนับนะว่ามันกี่นาทีอึครั้งหนึ่ง โอเค อยู่กับน้องไปนะทุกคน แคทเปอร์ เดี๋ยวระหว่างนี้ก็จะ พูดไปด้วยเนาะ อืม ประมาณนี้ ก็คือตอนนี้ใน ในกล่องน้อง ในตู้กล่องน้องก็คือไม่มีแล้ว ไม่มีคือไม่มีอะไรละ เราจัดการเรียบร้อย ก็ เวลาก็เริ่มรันละ
Do ba do boo do. A boo ba do ba do boo boo ba do. A do a do ba do ba do a do ba do ba do do do. A do ba do ba do. A do ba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  do. A do ba do ba do a do ba do ba do ba do. A do ba do ba do do ba do ba do. A do do
อ่า ทุกคน
a do ba do ba do.
เราจะไม่เล่นกับน้องหรือว่าคือเราจะให้น้องอ่ะใช้ชีวิตตามปกติเนาะหลังจากกินอิ่มแล้ว น้องน้ำหนัก หกสิบ กรัม ประมาณ หกสิบสาม กรัม ก็จะให้กินแค่ หก ซีซี แต่วันเนี้ยเราให้ หกจุดห้า เนาะให้เยอะนิดนึง เพื่อให้น้องได้อิ่มหน่อย จะได้ไม่ไม่วุ่นวายมาก แล้วก็ทีเนี้ยทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวลองดูว่าช่วยกันดูนะว่ามันอึปุ๊บ เราก็จดเวลาไว้อย่างเงี้ย อืม ดูดิว่ามันจะกี่นาทีกี่ชั่วโมง นั่นแหละ
Ba do ba do. A do ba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  do. A do ba do ba do. A do ba do ba do ba do. A do ba do ba do. Do ba do ba do. A do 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 do. A do ba do ba do. A do ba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  do. A do ba do ba do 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 ba do. Yeah. Do ba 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 do. Do ba do boo do. A boo ba do ba do boo boo ba do. A do a do ba do ba do a do ba do ba do do do. A do ba do ba do. A do ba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  do. A do ba do ba do a do ba do ba do ba do. A do ba do
โอเค ทุกคนก็ผ่านไปประมาณชั่วโมงนิดๆเนาะ มาเดี๋ยวเรามาลองดูกันก่อนว่าเป็นยังไงกันบ้าง เดี๋ยวจะสรุปให้ฟังนะ ว่าตอนนี้มีเอ่ออื้อน้องเท่าไหร่ โดยประมาณเนาะ เดี๋ยวลองหาดูก่อน อ่ะมามา มา มา เออ ก็คือนี่ น่ารักไหม น่ารักไหมครับ น่ารักไหมครับ อ่ะเดี๋ยวอยู่ตรงนี้ก่อน มาอยู่กับชูตรงนี้ก่อน อืม
A do ba do ba do a do ba do ba do do do.
โอเค มีหนึ่ง สอง สาม ไปไหน สี่ ไม่ ไปไหนล่ะ อ๋ออยู่นี่ อยู่นี่ ห้า เฮ้เฮ้เฮ้ เอาอะไร เอาอะไร แคทเปอร์ ก็คิดว่าหมดแล้วนะทุกคน มี รวมๆแล้วเนี่ย ประมาณหกกองเนาะ โอ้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  อ่ะ เออเอออยู่นี่แหละ อยู่นี่แหละ คอยคอย ก็นี่ ประมาณนี้ ประมาณนี้ เนี่ยเห็นไหม ทุกคนเห็นไหมเออน้องก็จะแบบว่า อ๋อ เนี่ยเนี่ยเอาอันนี้ อันนี้ อันนี้ อันบนสุด ก็จะเป็นเส้นๆแบบเนี้ย อันนี้คือ คืออื้อสวยนะ ประมาณนี้ ก็สรุปได้เลยนะ โดยประมาณแล้วก็จะคือในนกเล็กอย่างเงี้ย ก็เฉลี่ยแล้วเนี่ยจะตกประมาณ อ่า ทุกๆสิบนาทีเนาะ ก็จะอื้อทีหนึ่ง ใช่ไหมครับ พอทุกๆสิบนาทีก็จะอื้อทีหนึ่งเราก็จะรู้แล้วว่า อ่า ถ้าเราเล่นกับน้อง เอาน้องออกมาอย่างเงี้ยสิบนาทีปุ๊บ เราก็จะเอากลับเข้าไปละ น้องก็จะอื้อ ส่วนนกที่ใหญ่ขึ้นเนาะ หรือว่าเป็นนกที่ ตัวใหญ่ นกใหญ่ หรือว่านกที่เป็นโตเต็มวัย อาจจะนานกว่านี้ก็ได้นะ เรา เราไม่รู้ เพราะว่าเรา เราก็มีแต่น้องตัวเดียวอย่างเงี้ย เออ ก็ ก็ไม่เป็นไร ลองดูครับ ทุกคน ก็เผื่อเป็น เผื่อให้คลิปเนี้ยเนาะ ไม่ ไม่มีประโยชน์ไม่มากก็น้อยเนาะ อยากให้ เออ ทุกคน ได้สังเกตน้องเนาะ พอเราเลี้ยงเราก็ต้องดูแลเขา แล้วเราก็ รักษาความสะอาดให้ดีนะ จริงๆแล้วความสะอาดของนกเนี่ย ไม่ได้ขึ้นอยู่กับนกอย่างเดียวนะ ขึ้นอยู่กับเจ้าของด้วย สัตว์เลี้ยงทุกชนิดอะ ถ้าเราสกปรกนก สัตว์เลี้ยงก็สกปรกไปกับเราอะ อืม ก็ตามนี้ทุกคน เดี๋ยวจะไปก่อนแล้วนะ ถึงเวลาแล้ว เดี๋ยวก็ทีนี้หลังจากนี้เราก็จะเริ่มฝึกแล้วว่าทุกสิบนาทีเราก็จะเอาเข้าไปเข้าไปไว้ในตู้กก เพื่อให้น้องได้อึ แล้วพอน้องอื้อเสร็จเราก็จะบอกว่าอื้อโอเค เสร็จแล้วเราก็จะเอาออกมาเล่นได้ หรือว่า เอาออกมาข้างนอกเอามาเดินมาอะไรอย่างเงี้ยให้น้องอื้อเป็นที่ครับแต่ว่าหลังจากนี้ก็คืออาจจะต้องมีขนมให้เพื่อเป็นรางวัลเนาะพออื้อเสร็จเราก็จะออกมาเอารางวัล อะไรประมาณนี้ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในการฝึกด้วยมันก็จะทำให้ น้องมันเออดีขึ้นอะไรเงี้ยเราก็ไม่ต้องห่วงเรื่องอื้อแต่มันก็อาจจะมีพลาดบ้างนะทุกคนหมายถึงว่าบางที มันก็เหมือนเราอ่ะบางทีเราท้องเสียเราก็ไม่ได้อื้อตามเวลาทุกครั้งอะไรเงี้ยเออมันก็เหมือนกันนกก็เหมือนกันเพราะว่ามันก็ไม่ได้อื้อดีร้อยเปอร์เซ็นต์ตลอด อยู่ที่เราดูแลเขายังไงอะไรอย่างเงี้ย อืม ก็ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะ ใช่ไหม อ่ะเร็วลาทุกคนเร็ว แคทเปอร์ สรุปว่าคลิปนี้นะครับก็เอ่อน้องก็จะอื้อ ทุกประมาณสิบนาทีไม่เกินยี่สิบนาที แล้วก็เอ่อขอให้เอ่อคลิปเนี้ยเนาะมันมันมีประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยเนาะอืมแล้วก็ฝากฝากไว้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะ ใช่ไหมครับ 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 โอเคเดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นยังไงก็ฝากติดตามด้วยเดี๋ยวไปละบ๊ายบาย บ๊ายบาย แอดเปอร์ โอเค บ๊ายบายครับ
A do ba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  do. A do ba do ba do.